สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2018 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับช่วงนี้เนี่ยทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอยู่ระหว่างการซ้อมเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับที่จะกลับมาเปรี้ยงกว่าเดิมนะครับหลังจากตกรอบ FA คัพไปก็ทำให้ทีมเนี่ยมีเวลาพักราวๆสัก 10 วันนะครับเราก็จะกลับมาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกโดยจะยกพลไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ King Power Stadium ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ก็เล่นในรายการ FA คัพนะครับบุกไปนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนด้วยนะครับแต่ก็โดนปีศาจแดงเนี่ยเอาคืน 2 ลูกนะครับสุดท้ายตกรอบไปและนัดต่อไปของพวกเขาก็ต้องเล่นกับอาร์เซนอลซึ่งในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้รับข่าวร้ายนะครับเมื่อกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่เซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกนะครับราวๆนาทีที่ 36 โดยมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยส่งอีธาน วาเนรี่ลงมาเล่นแทนนะครับและได้มีการอัปเดตเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนลลี่เอาไว้หลังเกมว่าเหมือนนักเตะจะรู้สึกบางอย่างคาดว่าจะเป็นที่ hamstring นะครับและหลังจากได้มีการประเมินกันอย่างละเอียดมากขึ้นทางเดียแอตแลนติกเนี่ยก็รายงานว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยจะไม่มีกาเบรียล มาร์ติเนลลี่มากกว่า 1 เดือนนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่านะครับหรือว่า hamstring รายงานเบื้องต้นคาดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะไม่มีแนวรุกบราซิเลียนวัย 23 ปีรายนี้มากกว่า 1 เดือนนะครับซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องพลาดเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่จะต้องพบกับเลสเตอร์ซิตี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับขณะที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกแรกเนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 มีนาคมนะครับแล้วก็เลกที่2เนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่ 11 แล้วก็ 12 มีนาคมซึ่งก็มีแนวโน้มว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยจะไม่สามารถหายกลับมาได้ทันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับมิเกล อาร์เตต้าที่มีออปชั่นจำกัดมากๆอยู่แล้วนะครับในแนวรุกตอนนี้ฝั่งซ้ายก็เป็นเลโนทรอสซานะครับที่ถือครองสิทธิ์อยู่แล้วก็มาร์ติเนลลี่เนี่ยถูกโยกไปเล่นแทนบุกโยซาก้าทางด้านขวาแต่ว่ายังไงก็ตามอีธาน วาเนรี่ที่ได้ลงมาเล่นในช่วงหลังก็ทำได้ดีมากๆนะครับกับตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาก็จะไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ในแง่ของ 11 ผู้เล่นตัวจริงแต่ว่าเมื่อมิเกล อาร์เตต้าต้องการจะเพิ่มความสดลงไปในสนามเนี่ยมาร์ติเนลลี่ก็จะเป็นตัวที่อาร์เตต้าจะต้องนึกถึงนะครับเพราะว่าเขามีความเร็วแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงฟอร์มดีๆเนี่ยก็มาพร้อมประตูนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆตอนนี้ก็จะเหลือเพียงราฮิม สเตอร์ลิงนะครับที่จะเป็น backup โดยส่วนตัวเชื่อว่าอีธาน วาเนรี่เนี่ยจะได้โอกาสลงเล่นก่อนทางด้านปีกตัวเก๋าอดีตทีมชาติอังกฤษนะครับโดย ผลงานของมาร์ติเนลลี่ในช่วงที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้นะครับเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 35 นัดในทุกรายการนะครับทำได้ 7 ประตูแล้วก็มี 3 แอสซิสต์ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องคาดไม่ถึงแล้วก็น่าเสียดายมากๆนะครับที่อาร์เซนอลไม่ได้ตัดสินใจดึงใครเข้ามาในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ดันนักเตะในทีมชุดเยาวชนนะขึ้นมาเป็น backup ในทีมชุดใหญ่ก็หวังว่าเด็กเหล่านั้นที่ได้รับโอกาสเนี่ยจะฉกฉวยมันเอาไว้ได้นะครับเหมือนอีธานวาเนรี่แล้วก็ไมลูอิสเกลี่ซึ่งพูดถึงเรื่องของการเสริมทัพหลังจากที่อาร์เซนอลตัดสินใจไม่ซื้อใครเข้ามาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนะครับก็มีการเปิดเผยออกมานะครับถึงเม็ดเงินที่แต่ละทีมในบรรดา 20 สโมสรพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้ไปในการเสริมทัพใน 2 ตลาดล่าสุดนะครับก็คือช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะครับโดยไบรตันโฮปอัลเบียนเนี่ยครองแชมป์นะครับเป็นทีมที่ใช้จ่ายไปมากที่สุดถึง 231 ล้านปอนด์นะครับโดยทีมของฟาเบียนเฮเซเลอร์เนี่ยก็ทุ่มซื้อนักเตะอย่างจอร์จินิโอ รุตแต ยาคูบามินเต แมตต์โอเรลี่ แล้วก็สเตฟานซิมัสเข้ามาร่วมทีมส่วนอันดับ2เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใช้จ่ายไป 202.1 ล้านปอนด์นะครับโดยได้แข้งใหม่อย่างโจโซเซิร์กซี่ มาเรลอูกาเต้ แล้วก็มาไทส์เดลิก ตามมาด้วยอันดับที่ 3 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ใช้จ่ายไป 200.8 ล้านปอนด์นะครับนักเตะใหม่ที่น่าจับตาก็อย่างโอมามามุชนอกจากนี้ก็ยังมีคูซานอฟกองหลังดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนามไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีวิกเตอร์เฮสเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งชาวบราซิเลียนนะครับเชลซีตามมาเป็นอันดับที่4นะครับใช้จ่ายไป 196.7 ล้านปอนด์แอสตันวิลล่ามาในอันดับที่5นะครับใช้ไป 136.6 ล้านปอนด์เท่ากับอันดับที่ 6 อย่างทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยใช้เงินดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมในช่วง 2 ตลาดล่าสุดเนี่ยไปถึง 126.4 ล้านปอนด์นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดใช้ไป 119.3 ล้านปอนด์อยู่ในอันดับที่ 8 นะครับอันดับที่ 9 เป็นบอร์นมัธนะครับใช้ไป 104.1 ล้านปอนด์เซาท์แฮมป์ตันยังใช้ไปถึง 100.9 ล้านปอนด์นะครับอยู่ในอันดับที่ 10 และอาร์เซนอลอยู่ในอันดับที่ 11 นะครับใช้เงินไป 90.1 ล้านปอนด์นะครับพูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็มีข่าวว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังเล็งที่จะลดเวลาในตลาดซื้อขายทั้งในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ช่วงวินเทอร์นะครับลงไปอีกเพื่อไม่ให้ไปรบกวนสมาธิของผู้จัดการทีมเพราะว่าเวลาที่มีข่าวว่านักเตะของตัวเองจะมีโอกาสที่จะต้องย้ายทีมเนี่ยผู้จัดการทีมก็อาจจะวางแผนไม่ถูกเหมือนกันว่าตกลงมันจะมาฉีกสัญญาวันสุดท้ายไหมตกลงนักเตะจะอยู่กับเราต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็มีเหตุผลดีนะโดยผู้บริหารของพรีเมียร์ลีกเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าพวกเขากำลังพิจารณาเปลี่ยนแปลงกรอบเวลาการซื้อขายนักเตะนะครับทั้งในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ช่วงหน้าร้อนโดยเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมานะครับเพียงไม่กี่วันหลังจากตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยปิดตัวลงโดย ข่าวเนี่ยชี้ว่ามีการหารือกันอย่างต่อเนื่องนะครับกับการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาในการซื้อขายของตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกซึ่งจะส่งผลต่อสโมสรทั้ง 20 แห่ง ตามรายงานจาก The Telegraph นะครับระบุว่าทางผู้บริหารพรีเมียร์ลีกเนี่ยเล็งที่จะลดเวลาของตลาดซื้อขายในช่วงฤดูหนาวเนี่ยให้เหลือเพียง 2 สัปดาห์นะครับเป็นอันดับแรก ในขณะเดียวกันประธานของพรีเมียร์ลีกก็ยังกำลังพิจารณาที่จะให้ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเสร็จสิ้นก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดขึ้นนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เคยดำเนินการไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องกลับลำแล้วก็ปรับเข้าสู่ระบบสากลเพื่อให้สอดคล้องกับตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปยังไงก็ตามนะสื่อก็ยังรายงานว่าข้อเสนอที่ว่ามาดังกล่าวเนี่ยนะครับถูกนำเสนอต่อผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรจากทั้ง 20 แห่งในพรีเมียร์ลีกในการประชุมกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาไปแล้วนะครับและในตอนนี้บรรดาเจ้าของสโมสรก็จะต้องทำหน้าที่ตัดสินใจว่าจะนำข้อเสนอดังกล่าวเข้าที่ประชุมเพื่อลงมติกันหรือไม่นะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าของอาร์เซนอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นที่ได้รับการดึงเข้ามาเสริมทัพจริงๆจังในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างเดวิดออนสตีนนะครับจาก The Atlantic เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยหมกมุ่นกับการที่จะหากองหน้า World Class เข้ามาเสริมทัพจริงๆนะครับคือถ้าไม่ได้ World Class เนี่ยก็ไม่เอาดีกว่าคืออาร์เตต้ามองว่าถ้าจะดึงใครสักคนเข้ามาเพียงแค่ว่ามันมีคนให้เลือกเพิ่มที่จะใช้งานเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่ใช่แนวทางที่เขาต้องการนะเขาต้องการคนที่เข้ามาแล้วยกระดับทีมได้จริงๆแล้วก็ทางเดวิดออนสตีนเนี่ยชี้ว่าอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเป็นกองหน้าที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยชอบมากๆนะครับแล้วก็อยากจะได้มาร่วมทีมจริงๆแต่ว่าเขาเองก็นึกไม่ออกเลยว่าอาร์เซนอลจะสามารถคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมได้ยังไงนะครับเพราะว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ดูจะหวงแหนนักเตะรายนี้เอามากๆในขณะเดียวกันก็มีข่าวรายงานจากนักข่าวของ Sport Bild นะครับอย่างคริสเตียนฟ็อกแล้วก็โทนี่อัลซาเฟลนะครับระบุว่าทีมไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับกำลังเล็งที่จะรุกตลาดกองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลนะครับโดยเล็งไปที่เบนจามินเซสโกเป้าหมายอันดับที่ 2 ของอาร์เซนอลและก็รวมถึงวิกเตอร์เกลเกเรสเพื่อที่จะนำมาทดแทนแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งเคนเองก็ตามข่าวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆ54 ล้านปอนด์ก็ยังไม่แน่ว่าตลาดซัมเมอร์หน้าเนี่ยสถานการณ์ของเคนเนี่ยจะออกมาแบบไหนยังไงอาจจะมีทีมระดับท็อปเนี่ยไปฉีกสัญญาเพราะฉะนั้นทางไบเยิร์นมิวนิกก็จะต้องเตรียมการนะเผื่อกรณีฉุกเฉินที่แฮร์รี่เคนเนี่ยย้ายทีมออกไปนะครับ โดยทั้งเบนจามินเซสโกวัย 21 ปี แล้วก็วิกเตอร์เกลเกรสวัย 26 ปีเนี่ยถูกพูดถึงภายในทีมบริหารของสโมสรนะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆ 70 ล้านยูโร แต่ว่าค่าเหนื่อยของทั้งคู่เนี่ยจะทำให้สโมสรเนี่ยลดค่าใช้จ่ายไปมากกว่ากรณีของแฮร์รี่เคนอย่างมากนะครับเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับถูกผิดยังไงถูกใจหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้นิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ